สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสอนวิธีการทำ ชานมกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นนมเปรี้ยวนะคะและ ชานมหรือเรียกสั้นว่าชานม พุดดิ้งไข่นะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นทีเกิดนมเปรี้ยวค่ะรสใหม่นะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พุดดิ้งนะคะรสไข่นะคะพุดดิ้งรสไข่ แล้วก็มีแก้วหลอดนะคะ แล้วก็ น้ำแข็งค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ
ขั้นแรกนะคะ
แก้วมานะคะ แล้วก็ ตักน้ำแข็งใส่นะคะ พูดผิดนะคะ อย่างแรกเราต้องใส่พุดดิ้งนะคะ ใส่พุดดิ้งลงไปในแก้วเลยนะคะ แกะพุดดิ้งออกมาแล้วก็เทใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นพุดดิ้งเป็นรูปพุดดิ้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เทน้ำแข็งใส่ค่ะ เอาน้ำแข็งใส่เลยนะคะ ใส่เลย เวลาเทน้ำแข็งต้องระวังระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวพุดดิ้งจะ แตก เสร็จแล้วนะคะ เราเทน้ำแข็งใส่แบบนี้นะคะ ต้องระวังด้วยเดี๋ยวพุดดิ้งแตกนะ แล้วก็แกะทีเกิดนะคะ ทีเกิด กลิ่นนมเปรี้ยวนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะ